ไ่นาาตยยเลศพหญิงสาวท้องแก่ผู้เป็นบุตรสาวของประกูลเศรษฐีใหญ่แห่งกรุงสาวัตถีสิ้นใจจากพิษไข้ที่รักษาไม่หายถูกนำมาเผาบริเวณเชิงตะกอนแต่ปรากฏว่าก้อนเนื้อตรงส่วนท้องกลับไม่ยอมไหม้สัปเหรอจึงใช้ปลายตะขอแท่งเหล็กหลาว ทิมแทงลงไปที่ก้อนเนื้อนั้นอีกสองสามครั้งวันรุ่งขึ้นสักะเะอรอได้กลับมาเก็บกวาดที่เชิงตะกอนอีกครั้งหนึ่งก็ได้พบกับเด็กทารกน้อยผิวงามดุจทองคำนอนอยู่ในกองเท่าฐานท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีเด็กนิกท้องหลานท่านนะ่ยยังไม่ตายนะมาดูสินี่ไงนี่ไงท่านเศรษฐี และทุกๆคนในบ้านตางก็พากันดีใจและตั้งชื่อให้เด็กทารกนี้ว่าสังกิจจะเพราะที่หางตามีแผลที่เกิดจากตะขอเหล็กเวลาผ่านไปจนกระทั่งสังกิจจากุมารอายุได้เจ็ดขวบเขาจึงได้ขอออกบวชโดยมีพระสาศรีบุตรเป็นพระอุปชาเมื่อสังกิจจะสามเณรลงผมเสร็จ ก็ได้บรรลุเป็นพระอาหารหันต์ในทันทีวันหนึ่งรพระภิกษุจำนวน30สรูปได้กราบทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมแถวชายป่าพระพุทธองค์จึงรับสัง่งให้ไปกราบลาพระสารีบุตรเทระด้วยเมื่อเหล่าพระภิกษุมาถึงพระสารีบุตรส่งทราบพระประสงค์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันทีจึงได้ส่งสังกิจจาสามเณรร่วมเดินทางไปด้วยเหล่าพระภิกษุและสังกิจจาสามเณรได้เดินทางผ่านหมู่บ้านอันห่างไกลแถวชายป่าทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสและพากันออกมาใส่บาตรพระคุณเจ้าท่านจะไปไหนเจ้าคะเรากำลังจะหาสถานที่สับปายะ มาแก่การปฏิบัติธรรมถ้าอย่างนั้นขอนิมนต์พระคุณเจ้าอยู่จำพรรษาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เถิดพวกกระผมจะรักษาศีลแปตลอดพรรษาเลยขอรับได้สิเราเห็นถึงศรัทธาของพวกท่านแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะรับจำพรรษาอยู่ที่นี่เมื่อถึงวันปรวรณาเข้าพรรษาเหล่าพระภิษุได้ตกลงกันว่าถ้ามีเหตุผิดปกติเกิดขึ้นให้ตีระฆัง เรียกทุกคนออกมารวมกันวันหนึ่งในระหว่างที่พระภิกษุกำลังฉันพัตาหารอยู่นั้นก็มีชายยากจนคนหนึ่งเดินหิวโซผ่านมาพระภิกษุเห็นก็เกิดความสงสารจึงแบ่งอาหารให้กับเขาชายยากจนจึงเกิดความคิดขึ้นว่าจะขออยู่คอยอุปถัมระที่นี่ เพราะจะได้มีอาหารอร่อยให้กินทุกวันขณะที่ชายยากจนได้อาศัยอยู่ที่นี่ก็ขยันขันแข็งในการดูแลอุปถาบเป็นอย่างดีทำให้เหล่าพระภิกษุไว้วางใจเรื่อยมา mm. เมื่อเวลาผ่านไปสองเดือนชายยากจนก็เกิดรู้สึกคิดถึงครอบครัวขึ้นมาจึงแอบหนีกลับบ้านไปโดยไม่บอกใคร ฮ้ยจะทำฆ่าซึ่งระหว่างทางกลับบ้านนั้นเขาได้ถูกพวกโจรป่าห้าร้อยคนจับไว้ได้ <c oughs> ในที่สุดก็มีคนมาให้จับตัวไปบูชาท่านเทพแห่งโจรจนได้งั้นข้าว่ารีบเอามันไปทำพิธีเถอะ <c oughs> ชีวิตคนกินเดนอย่างข้า เทียบอะไรไม่ได้กับเหล่าพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ทางด้านนู้นหรอกท่านท่านจงไปจับพระภิกษุแทนเราเถอเดี๋ยวเราจะนำทางท่านไปเองเาชายยากจนพาพวกโจรมาถึงที่พักของคณะนสง์ก็เดินไปเคาะระฆังเพื่อหลอกให้เหล่าพระภิกษุและสามเณรสังกิจจาออกมาทันทีที่เหล่าพระภิกษุและสามเณรสังกิจจาออกมารวมตัวกันครบ พวกโจรก็ออกมาจากที่ซ่อนหัวหน้าโจรก็พูดขึ้นว่าข้าต้องการชีวิตของพวกเจ้าหนึ่งคนเพื่อไปบูชาเทพแห่งโจรผมไปเองให้ผมไปเองครับขอให้ข้าพเจ้าได้เสียสละเพื่อพวกท่านเถิดผมจะสละชีวิตเพื่อพวกท่านเองท่านผู้อาวุโสทั้งหลายขอรักอกสาลีบุตรท่านได้เล็งเห็นเหตุนี้แล้วทั้งสิ้นขอพวกท่านจงหยุดเถิดกระผมนี่แหละจะไปเอง นั้นข้าว่ารีบเอามันไปทำพิธีเถอะในคืนวันบูชายันเทพเจ้าโจรพร้อมทำพิธีแล้วครับท่านหัวหน้าดีมากไปเอาตัวสามาเณรมา ทำกลางถ้ำคืนที่มืดมิดสังกิจจาสามเณรเดินไปที่แท่นบูชายันด้วยความองอาจห้าวหารไม่หวาดกลัวต่อความตายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้าที่พระเจ้าของเราจะได้รับการสังเวยแล้ว สามเณรท่านมีอะไรจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายไหมเราไม่มีเชิญท่านเริ่มพิธีได้ขณะที่หัวหน้าโจรถือดาบย่างสามขุ้มมายังเบื้องหน้าสามเณรเพื่อจะตัดคอสามเณรเส้นสังเว์เทพเจ้านั้นเขาก็กลับชะง,งักงันเมื่อได้เห็นใบหน้าที่สงบนิ่งและแววตาที่เด็ดเดี่ยวของสามเณร เราก็เห็นความตายมาไม่น้อยแต่ยังไม่เคยเห็นใครมีแววตาไม่เกรงกลัวต่อความตายเช่นนี้มาก่อนเลยดีละถึงเจ้าจะอายุยังน้อยแต่มีจิตใจที่เด็ดเดียวกล้าหาญถึงเพียงนี้เราจะประหารขั้นด้วยดาบเดียวจะได้ไม่ต้องทรมานโอ้ข้าแต่เทพเจ้าโจรที่สถิตยอยู่ในป่าแห่งนี้ ขอจองมารับเครื่องสังเวยบูชายันและขอให้ความโชคดี contract, จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าสามารถป้นทุกครั้งสำเร็จทุกครั้งด้วยเถิดเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเป็นไปได้ยังไงเนี่ยแทงไปที่ไหนหัวหน้าเอาแว่นไปใส่ไหมสามเณรยังคงนั่งสมาธิเข้าฌานอย่างสงบนิง่งต่อไป เฮ้ยทำไมฟันไม่เข้าน้ตตกไปหันหน้าฟันก็ไปโดนอิสเตเล็กไม่ได้เรื่องไปเอาดาประจำตำแหน่งข้ามาได้ครับท่านหัวหน้าริทเยอะนักนะครั้งนี้ท่านไม่รอดแน่สำนัน เมื่อหัวหน้าโจรฟันดาบลงไปที่คอของสามเณรอย่างสุดแรงดาบนั้นก็งอยิ่งกว่าในครั้งแรกเมื่อหัวหน้าโจรได้พบกับปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อเช่นนี้แล้วก็สุดลงนั่งกับพื้น hey, สามนเณรไม่ได้เลยเนี่ยไม่เชื่อเป็นไปได้เลยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยขนาดดาบที่ไม่มีจิตใจยังยอมสิโรราบให้กับสามนเณรองค์นี้เลยเราซะอีก เป็นคนมีความคิดความอ่านแท้ๆยังไม่รู้จักคุณของบุคคลที่ควรกราบไหว้หน้าอับอายยิ่งนักเรามัวหลงผิดบูชาในสิ่งที่ไม่ควรบูชามาตั้งนานตอนนี้เราได้เจอบุคคลที่ควรกราบไหว้บูชาแล้วเราจะขอสามเนนให้เป็นอาจารย์ของเรา สีเลนะสุกติยันติสีเลนะพกสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติทสมาสีลังวิโสทะเยเมื่อหัวหน้าโจรได้ประสบกับอนุภาพของสามเณรสังกิจจใจก็เกิดศรัทธาขึ้นอย่างท่วมท้นในพระรัตนตรัยเมื่อคิดได้ดังนั้น หัวหน้าโจรและบรรดาโจรทั้ง500ร้อยคนก็เข้าไปกราบขอขมาและขอบรรพชาเป็นสามเณรฝากตัวเป็นสิทธิ์ติดตามสังกิจ่สามเณรไปทุกที่ภายหลังออกพรรษาสังกิจะสามเณรและเหล่าสามเณรทั้ง500ก็กราบลาพระพิสุทั้ง30รูปออกเดินทางกลับไปยังวัดเชตวัน สังกิจจะสามเณรได้พาสามเณรใหม่ทั้ง500รูปไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดเหล่าสามเณรและหลังจากที่ฟังธรรมแล้วนั้นเหล่าสามเณรใหม่ทั้ง500รูปก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในทันทีสังกิจจะสามเณรเป็นผู้รักในการฝึกสมาธิ แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันมาณบพพบนับชาติไม่ท้วนเมื่อมีภัยร้ายมาเยือนท่านก็มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวรับอาสาออกหน้าโดยไม่คำนึงถึงชีวิตจิตใจตั้งมั่นอยู่ในสมาธิแม้แต่ดาบก็ไม่สามารถทำอันตรายท่านได้และยังทำให้โจนห้าร้อยคนเลื่อมใสขอบวชเป็นลูกศิษย์จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้เป็นผู้ที่มีบุญมากๆมีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลยเช่นไม่ติดเกมไม่ติดโลกโซเชียลและไม่ติดการเที่ยวเล่นซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อนแต่ตอนนี้ได้คว่างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวชซึ่งชีวิตการบวชนั้น เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่งเฉพาะผู้มีบุญเท่านั้นเพราะเป็นเทือกเขาเหล่ากอของสมณะและได้มาใกล้ชิดกับพร,ระรัตนตรัยอีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีไอดอล14สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตามคืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเองและสามารถแนะนำผู้อื่นได้และที่สำคัญคือมีความรักห่วงแหนและพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน